เลี้ยงเขาไหวแน่นะ
เลี้ยงไหวอยู่แล้ว
เขากินไม่เยอะหรอกแต่ว่าเขามีรถบีเอ็มกับรถเบนซ์น่ะต้องผ่อนอีก2 คันน่ะ
โอ้โหนี่ได้หนึ่งแถมสองเลยเหรอเนี่ย
ใช่เลี้ยงไหวนะ
แค่เลี้ยงแม่คนเดียวก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว อ่ะได้เดี๋ยวเพิ่มรถตุ๊กให้อีกคันหนึ่งเอาไหม
พี่แบงค์อย่าหลอกหนูนะ นะอย่าหลอกหนู
เจอคนงามก็ถามลองรักพี่สักหน่อย
เสียงปรบมือหน่อยพี่น้อง กำลังใจครับ
รอใครยืนใจลอยยิ้มหน่อยเถิดนะคนดี
ขอบคุณนะครับ
อยากจีบตั้งแต่ว่าคำคู่รำพี่ยังไม่มีไรคนเกี่ยวแขนถึงฟงถึงแฟนก็ยังไม่มี
ฟังคำชายปากหวานแล้วใจไวจริงนะคุณพี่พบกันไม่กี่นาทีคิดดีหรือพอแจ่มจันทร์ มาบอกรักกันง่ายๆแล้วใครจะไม่รู้ทันเชื่อคนปากหวานน้องกลัวไม่นานจะนอนปวดใจ
อ่ะไม่ชอบคนปากหวาน
ไม่ชอบคนเจ้าชู้ด้วย
ชอบคนกะล่อนเหรอ ใจเดียวคนดีถึงแม้นานปีไม่คิดมีใหม่
ปากดี
รักจริงพี่ปักดวงใจรักใครพี่รักนานนานเหมือนลุงและกูกับป้า ปู่ย่ายังรักลูกหลานมนรักยังเป็นดวงแก้วสองเราไม่แคล้ว ได้เป็นคู่กัน
นานนานไป ยังคิดไม่ว่ายังไหวยังหวั่นเชื่อคำที่พร่ำรำพันน้องกลัวตื้นตันอกตรมอีกหน่อยพี่แบงก์ก็ได้ แล้วใครเราต้องคืนคมเชื่อคมปากคนน้องกลัวคืนคมเพราะคมปากคน
ใจเดียวคนดีถึงแม้นานปีไม่คิดมีใหม่ รักจริงพี่ปักดวงใจรักใครพี่รักนานนานเหมือนลุงและกูกับป้า ปู่ย่ายังรักลูกหลานมนรักยังเป็นดวงแก้วสองเราไม่แคล้วได้เป็นคู่กัน
ไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลเลยนะ
ดีจังเลย
นานนานไป ยังคิดไม่ว่ายังไหวยังหวั่นเชื่อคำที่พร่ำรำพันน้องกลัวตื้นตันอกตรม
ไม่ต้องกลัวจ้ะ
อีกหน่อยแล้วพี่ก็ได้ แล้วใครเราต้องคืนคมเชื่อคนปากคมน้องกลัวคืนคมเพราะคมปากคน
พี่ไม่ปล่อยให้เป็นไม้แน่นอน
แหม จะเป็นบ้าได้ยังไงเรา